กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต2พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ วันนี้ผมมีกระทู้สดที่จำเป็นต้องถาม นายกรัฐมนตรี ก็ต้องขอบคุณรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านอนุชานาคาศัย ที่ทุกครั้งท่านได้ ทำหน้าที่อย่างดีสุดมาตอบกระทู้ทุกครั้งท่านไม่เคยขาดผมกับผมนะเรื่อง พระพุทธศาสนาแม้จะเป็นคดีกระทู้ทั่วไปหรือกระทู้สดท่านประธาน แต่กระทู้ตัวนี้เป็นคดีฆาตกรรมพระ ผมผิดหวังนายกรัฐมนตรีท่านประธาน เพราะคนที่จะมาตอบกระทู้เนี่ย ต้องเป็นผู้รัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรี ผู้กำกับ ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพราะเป็นคดีฆาตกรรม ไม่ใช่คดีเรื่องพระธรรมดา นี้บังเอิญท่านนายกรัฐมนตรีนี่ คงคิดเห็นว่าเป็นพระ ก็เลยให้ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกมาตอบเลย ซึ่งผมคิดว่าท่าน ไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่แต่เอาเถอะ ท่านไหนๆท่านก็มาแล้ว ท่านให้ข้อมูลหน่อยเพื่อที่จะให้พี่น้องซึ่งมีความสะเทือนใจ ในการที่พระถูกฆ่า ซ้ำแล้วซ้ำอีกท่านประธาน คดีนี้ ความจริง ไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรท่านประธาน เป็นคดี ที่คนร้าย ฆาตกรรมพระ ซึ่งไม่มีอาวุธอะไรเลย พระรูปนี้คือพระ รูปหนึ่งที่ถ้าถามว่าเป็นพระที่บวชนานไหมก็8 พรรษาท่านประธาน คือท่านพระอาจารย์ สุริยาวงศ์สมบัติ ท่านสละโลกจริงๆฆ่ายังไงก็ได้ บังเอิญเกิดเหตุกลางวันท่านประธาน ที่ผมจำเป็นต้องถามเป็นกระทู้สด ข่าวออกไปทั่วประเทศไม่ว่าทางทีวีหนังสือพิมพ์และสื่อออนไลน์ แต่วันนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นคืออย่างนี้ท่านประธานครับ คดีนี้เกิดขึ้น ไม่นานครับคือเมื่อวันเอาตามจริงคือวันที่ 22 มกราคม 2564 แล้วท่านประธาน เวลากลางวันด้วยคือเวลาประมาณ 10 นาฬิกา แต่เพื่อข่าวนี้ออกไปก็วันที่ 23 พระ ฉันจังหันเสร็จ ก็เป็นพระที่ปฏิบัติจริงๆก็เดินจงกรม ซึ่งเป็นพระปฏิบัติตามคันลองของพระธรรมวินัย เป็นลูกศิษย์ตถาคตอย่างจริงๆก็เดินจงกรมในสำนักสงฆ์ซึ่งเป็นป่า นี่ต้องกราบเรียนท่านประธานกราบเรียนไปถึงรัฐมนตรีซึ่งจะมาตอบอันนี้ว่า ทำไมผมต้องถามตรงนี้ เพราะเป็นเรื่องสะเทือนใจที่พระไม่มีอะไรจะสู้เลย ท่านเป็นพระจริงคือพระที่บวช8 พรรษานี่ต้องเข้าใจก่อนบางคนว่าแล้วไปอยู่ในป่า สร้างอาณาจักรไม่ใช่ครับผมฟังอธิบดีท่านหนึ่งบอกพระสร้างอาณาจักรเลยผมเจ็บปวดนะท่านประธาน ก็ท่านบวชเกิน5 พรรษา โดยหลักพระธรรมวินัย เขาเรียกว่านิสัยมุตตกะ ในพุทธศาสนาหมายความว่า ถ้าเกิน5 พรรษาแล้ว ลาครูบาอาจารย์ไปปฏิบัติธรรม ในป่าในดง เขาเรียกว่า ปีกวิเวกท่านประธาน อันนี้คือพระที่ออกปฏิบัติจริงๆ ท่านบวชได้8 พรรษา ผมจึงกราบเรียนถามรัฐมนตรีซึ่งมาตอบวันนี้ว่า โดยหลักการฆาตกรรมเนี่ยกลางวัน ตำรวจทำตามมีตามเกิด ที่ผมว่านี่ มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกท่านประธาน แล้วก็จับใครไม่ได้ ในลายของพระสุริยาซึ่งอยู่สำนักสงฆ์ บ้านป่าพึ่งตำบลห้วยยาง อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ท่านเป็นพระจากขอนแก่นแต่เมื่อบวชเกิน5 พรรษาแล้วท่านลาครูบาอาจารย์เพื่อปีกวิเวกไปอยู่ในป่าเพื่อปฏิบัติธรรม ไม่มีอะไรเลยท่านประธานสำนักสงฆ์เล็กๆอยู่ในป่า ถ้าถามว่า ถ้าตำรวจเราใส่ใจ เพราะผมสืบทราบมาว่า คนร้ายก็เป็นคนในหมู่บ้าน มีอาการติดยาเสพติด เอาค้อนทุบหัวพระซึ่งขณะเดินจงกรมอยู่นี่ ไม่ได้ใช้ฝีมืออะไรหรอกครับท่านประธาน ก็แล้วก็ไม่ได้อะไรไปด้วย ก็ถ้าไม่มีอะไรอ่ะ ทุบแล้วไปดูแล้วไม่มีอะไรแล้วก็จากไป ท่านยังไม่เสียชีวิตยังไม่มรณภาพท่านประธานท่านก็ตะกิดท่านมีตั้งสติ ก็ เดินกลับกุฏิซึ่งเหมือนกระต๊อบอะท่านประธาน โทรศัพท์บอกโยมมารับไปหาหมอหน่อย แต่ ท่านคงหมดบุญอะหรือวิบากกรรมท่านมีแค่นั้น ซึ่งเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องของวิบากกรรมผมก็ยอมรับท่านประธานท่านรัฐมนตรี แต่ ความเป็นวิบากกรรมของคนทำความชั่วนี่ ฆาตกรนี่ต้องได้รับโทษ ผมจึงต้องมาถามกระทู้ในวันนี้ แล้วหลายเรื่องนี่ ก็ยังคาราคาซังท่านประธานที่ผมต้องพูดหลายอื่นอื่นไปว่า ในภาคใต้3 จังหวัดนี่พระถูกฆ่าประจำ ถูกทำร้ายกลางวันกลางคืนออกบิณฑบาตวันนี้ไม่สามารถจับใครได้ ผมจึงบอกว่าเป็นเรื่องสะเทือนใจของชาวพุทธ แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้น ที่สกลนครบ้านผม ตั้งแต่เดือนกันยายน 2555 ท่านเจ้าคุณรองเจ้าคณะจังหวัด พระศรีสกลกิจอดีตเจ้าวาดวัดศรีสุมัง ก็ถูกค้อนทุบ หัว มรณภาพในห้องน้ำหลักฐานชัดเจนวันนั้นมีค้อนมีเลือดมีมือ ลายนิ้วมือเต็ม วันนี้จับใครไม่ได้ ยังมาจนป่านนี้จากปี55จนถึงวันนี้เกือบ10 ปี อีกรายที่ผมไม่พูดไม่ได้ครับจากสุราษฎร์ วันนี้ยิ่งเจ็บปวด ขอเท้าคืนนี้หน่อย พระออกจากสำนักสงฆ์เหมือนกันพระชลทานถาวโรนี่ หรือกาญจนบุตรเจ้าสำนักสงฆ์ ออกสำนักสงฆ์ถูกผู้ใหญ่บ้าน ใช้ปืนลูกซองยิงพร้อมลูกศิษย์ ข้อหา ผิดพรก.จากการสอบสวนเบื้องเสร็จแล้ววันนี้ วันนั้นไม่ได้จับผู้ใหญ่บ้านนะครับ ไม่ได้จับ แต่หลังจากนั้นมาบอกว่าพระต่อสู้เลยต้องยิงแต่ในการ ทางคดีไปตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้วปรากฏว่ายิงข้างหลังพระไม่ทำอะไรเลย ปืนก็ไม่ได้อยู่ใกล้พระ ไม่รู้จะต่อสู้ประเด็นไหนอันนี้เลยฝากท่านรัฐมนตรีวันนี้มาแทนท่านนายกรัฐมนตรีผมจึงจำเป็นต้องถามนายกเพราะท่านกำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันนี้จับใครไม่ได้ครับ ผู้ใหญ่บ้าน ก็ไม่ได้ถูกจับอะไร ก็ยังประกันตัวอยู่ทั้งแรกไม่ได้จับเลยแต่วันนี้ ผมไม่ใช่คนสุราษฎร์แต่ผมเห็นพระแล้วอนาถใจท่านประธานเศร้าใจวิตกกังวลว่าพระจะถูกฆ่าอีกกี่ลูก ถึงจะจับได้ วันนี้ง่ายนิดเดียวทั้งชัยภูมิเนี่ยครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นนักเลงหัวไม้ในหมู่บ้าน อันนี้ผมถามรองผู้การตำรวจจังหวัดนะครับผมมีรายชื่อ ของท่านผู้การคนนี้ แต่ผมไม่เอ่ยถึงชื่อท่านหรอกรองผู้การท่านบอกว่าคนในหมู่บ้าน เพราะไม่ได้อะไรเลย
ท่านนิยม
ค้อนธรรมดาทุบหัวน่ะ
มีเวลาจำกัดนะครับท่านต้องถาม3 ครั้งครับมีเวลาเหลืออยู่6 นาทีครับผม
ครับ ผมถามสั้นๆครับเวลาถามนั้นผมอยากเล่าให้ฟังก่อนว่านี่คือความเจ็บปวดของพี่น้อง
ครับ
พุทธศาสนิกชนท่านประธาน
ครับผม
ผมก็กลับไม่ผมเข้าใจอยู่ครับแต่ว่า อันข้อที่หนึ่งถามเลย ผมถามนายกรัฐมนตรีนะครับท่านรัฐมนตรีก็ตอบ ผมก็ไม่เข้าใจว่า ให้ท่านผู้ดูแลพระแต่ให้มาตอบคดีอาชญากรรมนี่ ผมไม่รู้ท่านจะเดินยังไง ผมจึงถามในข้อที่หนึ่งว่า นายกรัฐมนตรี เมื่อเห็นข่าวแบบนี้แล้วให้ความสนใจไหม ข่าวพระฆ่าแล้วฆ่าอีกนี่ ท่านได้เนินการสอบสวนหรือสั่งการให้ตำรวจชัยภูมิเนี่ย ดำเนินการจับกุมหรือว่าสืบหาคนร้ายอย่างไรไหมหรือว่าปล่อยไปตามยถากรรม ไม่ต้องเข้าคุกหรอกฆ่าพระ พระท่านก็เป็นพระอยู่แล้ว แบบนั้นหรือไม่อันนี้เป็นคำถามข้อที่หนึ่งถึงความคืบหน้าขอทราบละเอียดครับ
คำถามที่สองครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต2พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านรัฐมนตรีจริงๆนะว่า ท่านบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเป็นคำถามที่สองนะครับ ว่า เรื่องนี้ไม่มีอะไรแอบแฝง ยิ่งเป็นเรื่องยากแต่ผมขอกราบเรียนท่านแบบนี้นะครับ เนื่องจากเป็นคดีฆาตกรรมแต่ไม่ฆาตกรรมธรรมดา แต่ถ้าคนทั่วไปไม่มีความจิตไม่คิดไม่มีจิตสำนึกความเป็น ชาวพุทธศาสนิกชนอาจจะไม่คิดอะไร พระ ซึ่งเดินจงกรมอยู่ในเวลากลางวัน แล้วถูกทุบศีรษะ ถึงขนาดมรณภาพนี่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่จนสืบจับไม่ได้ท่านประธาน ไปถึงท่านรัฐมนตรีผมจึงกราบเรียนท่านประธานว่าเรื่องนี้ คนกำกับดูแล สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องเด็ดขาดกว่านี้ท่านประธาน เพราะผมฝากรัฐมนตรีไปเลยนะครับว่า เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ผมสืบทราบจากชาวบ้านแล้วว่าเป็นแค่คนในหมู่บ้านซึ่งอาจจะติดยาบ้างเพราะก่อนหน้านั้นเคยมาลักเล็กขโมยน้อยในสำนักสงฆ์น่ะ ที่ท่านบอกเมื่อกี้ว่าพระก็ไม่ได้แจ้งท่านต้องเข้าใจแบบนี้ท่านรัฐมนตรีครับท่านประธาน โดยหลักพระธรรมวินัยนี่ พระซึ่งจำพรรษาอายุพรรษาตัวเองมี5 พรรษานี่การจะไป อยู่ตามลุกขมูลหมายว่าตามป่านี่ ไม่มีความจำเป็นต้องสำนักสงฆ์ก็ไปอยู่ได้เขาถือว่าไปปฏิบัติธรรมหลังจากออกพรรษาอันนี้ไม่ใช่ในพรรษาครับเพราะฉะนั้นไม่มีความผิดหรอกครับท่านจะบอกว่าต้องโน่นนี่นั่นจะเอาความผิดในพระขอร้องนะครับท่านประธานท่านรัฐมนตรีครับคิดช่วยท่านแล้วกันอย่าไปคิดว่าท่านมีความผิด อันนี้ผมจะกราบเรียนเป็นข้อที่สองว่า จากเหตุการณ์ที่ผมกล่าวมานี่ นอกจากพระชัยภูมิแล้วนี่ ผมก็หวังท่านจะไปสืบจับให้ได้ผมติดตามอยู่ตอนนี้ยังไม่จับไม่ได้ แม้กระทั่งนักเลงหัวไม้ในหมู่บ้านรู้อยู่แล้วทำไมไม่จับกลุ่มมีอะไรติดคอหรือไม่ นั้นคดีเก่าด้วยผมถามนิดหนึ่งว่า คดีเก่าไปว่าคดีสุราษฎร์ก็ดีคดีสกลนครก็ดี คดีอีก3จังหวัดภาคใต้นะพระถูกฆ่าตายอยู่กลางถนนบิณฑบาต มีโอกาส ที่จะได้ตัวคนร้ายลงโทษไหม คดีพวกนี้ไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรเลยนะ ขอเรียนท่านว่าไม่ลึกลับผมจะบอกว่าไม่ลึกลับ ถูกทุบหัวในขณะแบบวัดสกลนครในห้องน้ำ ค้อนก็ได้เลือดก็เต็มอยู่ลายมือก็ได้วันนี้ผมไม่ทราบว่าคดีใครเป่าคดีอันนี้เขาเรียกว่าเป่าคดีนะท่านประธาน ส่วนสุราษฎร์นี่ ผู้ใหญ่บ้านยังลอยนวลวันนี้ ต้องกลับเรียนว่า ทั้งคดีที่ผมพูดมานี่มีความเป็นไปได้ขนาดไหนครับท่านประธานครับถามไปถึงรัฐมนตรี
ท่านนิยมถามคำถาม ครั้งที่3นะครับ
กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต2พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ คำถามสุดท้าย ก็เป็นคำถาม ไม่ใช่คำถามก็ได้แต่ต้องฝากรัฐมนตรีไปถึงนายกรัฐมนตรีว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าปักใต้ไม่ว่าสุราษฎร์ไม่ว่าสกลนครนี่ ผมก็ได้ยินท่านรัฐมนตรีท่านตอบเมื่อกี้ก็เป็นความหวังอยู่นิดๆนะ ไม่ได้หวังมากหรอกเพราะท่านพูดแล้วมัน น้ำหนักท่านไม่ให้ผมไม่ให้ใจผมเท่าไหร่ฉะนั้นผมจะฝากว่า ยังไงก็ตาม ท่านไปดูให้ผมหน่อย ไปดูฝากถึงท่านนายกว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านทำอะไรอยู่ อย่าไปห่วงแต่เรื่องบ่อนเรื่องอะไรเลยวันนี้มาดูแล ความมั่นคงของพี่น้องประชาชนหน่อยคำถามสุดท้ายครับ ก็ฝากท่านรัฐมนตรีไปถึงนายกรัฐมนตรีว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ท่านจะว่ามติครม.มติใน มหาเถรสมาคมอะไรก็แล้วแต่ แต่นั้นเป็นวิธีปฏิบัติของพระ หลังจากพรรษาแล้วพระที่มีพรรษาเกินห้า ซึ่ง พระที่มีพรรษาเกินห้านี่ในทางพุทธศาสนาเขาเรียกว่านิสัยมุตตกะ คือพระที่มีการคุ้มครองตัวเองได้ ก็สามารถไปปฏิบัติธรรมในป่าได้อันนี้คือหลักผังพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นผมจึงถามข้อที่3ว่า ในเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้แล้วนี่ ทาง ฝ่ายรัฐเองน่ะเอาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นหลักว่าจะมีวิธีการคุ้มครองป้องกันที่พระ สละแล้วนี่สามารถที่เข้าไปปฏิบัติธรรมในป่าโดยปลอดภัยได้หรือไม่ เพราะโดยหลักพระผู้ที่เข้าป่าทั้งหลายแหละนี่ตั้งแต่อาจารย์มั่นอาจารย์ฟั่นผมมาละครับ ท่านไม่ได้ถืออะไรไปหรอกครับ ท่านไงเราจะให้ความคุ้มครองท่านไปอยู่ตรงไหนวงภูพานอะไรก็แล้วแต่ ตำรวจอยู่เต็มไปหมด ถ้าไม่แต่ไปเฝ้าบ่อยบางครั้งนะผมเห็นแล้วมันก็เกินไปตำรวจทำได้ทุกเรื่อง แต่เรื่องแบบนี้ไม่ทำนะผมถึงฝากท่านรัฐมนตรีไปถึงนายกรัฐมนตรีว่าอยากให้ มี เข้ามาดูแลทางด้านพระพุทธศาสนาหน่อย อย่างน้อยพระก็ได้การคุ้มครองได้ปฏิบัติธรรมมีจิตบริสุทธิ์อย่างจังแล้วจะเผื่อถึงญาติถึงโยมด้วยขอบคุณมากท่านประธานครับขอบคุณรัฐมนตรีครับ
ครับ